Let's go.
안 녕 ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเขาจะพาทุกคนมา
안 녕 ค่ะทุกคน
reaction เพลงใหม่ของ TREASURE นะคะ ชื่อเพลงว่า Paradise ค่ะ
Paradise
Let's go.
ก็วันนี้นะคะ TREASURE ปล่อยเพลงใหม่นะคะ วันที่ 1 กันยายนชื่อเพลงว่าเพลง Paradise นะคะ แล้ววันนี้เขาก็ลากเพื่อนมาดูความหล่อของลูกๆเขาด้วย ก็ เพื่อไม่เป็นการรอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันเลยค่ะ ก็ go มาแล้ว Paradise
Let's go. 떠나보자 우리 어디든
หล่อวะ
어디론가
หล่อมากคุณ
설레임에 잠 못 이루는 긴긴 밤 달빛 아래 내일을 그려본다.
หนุ่มผมแดง โย่
오늘은 오늘이고 내 걱정은 집어치워.
นี่
오늘 밤 다른 하늘 아래 너와 나
เออ อุ้ยลืมเอาตัวนั้นมาใส่ ไม่เป็นไร
입을 맞출 때
หล่อมาก
So come on now and tell everybody.
เพลงน่ารัก
Come on now and let's rock this party.
เอาจริง
Over and over again, over and over again. 하늘 가득한 별들도 나와 춤추는 바람도 꿈과 현실이 만난 곳
มีกระแสแบบ แฟน
ลูกโตอะ
여긴 paradise. 기적 같은 널 만나고 나의 삶은 천국이고 Tonight you are so beautiful.
หล่อมาก
You are paradise.
เขาเราค่ะมาถึง
Every day 널 사랑해.
ถูกต้องแว่นที่ถูกต้อง
나의 paradise.
น่ารักอ่ะ
Yeah. 화려한 스텝으로 다가갈게.
นี่แหละ
맘이 전부 다 내게로 닿길 바래. 확실해 네가 내 fiance라는 것도. 친구들 질투하면 내게 말해. 이 밤에 취해 Please don't hold me back. 벗어나자 현실 속에서 기분은 부터 fly high. 저 높이 있는 달도 날 spotlight.
อืม
내 손을 잡아 baby girl Neverland 위로 here we go. 근심 걱정은 다 버리고 나만 믿고 따라 follow. 오늘 밤 다른 하늘 아래 너와 나 입을 맞출 때 So come on now and tell everybody. Come on now and let's rock this
หล่อ มากเดี๋ยว
แม่
party. Over and over again, over and over again. 하늘 가득한 별들도
เนี่ย มุ
나와 춤추는 바람도 꿈과 현실이 만난 곳
สีผมเนี้ยคือแบบ ตายยกย่องยกให้เลยเออ
여긴 paradise.
มันถูกต้องอ่ะ
기적 같은 널 만나고 나의 삶은 천국이고 Tonight you are so beautiful.
ใช่ MV นี้ร้องเพลงน่ารัก
You are paradise.
คือว่าคนน่ารัก
Every day
เวอร์มาก
널 사랑해.
ฝาแฝด ฝาแฝด
나의 paradise.
โอ๊ย
P to the A to the R to the A
จูยูอ่ะน่า รักไงน่า
P to the R to the S to the E P to the A to the R to the A. You are paradise.
ใคร โนะ นี่แหละ จบ
여기 paradise
อ๋อ
จะขีด
เพลงดี
ออร่าพี่เดวิด
เออ เพลงดีนะดี
ดีมาก
ดีใช่ใช่เพลงดีแต่ว่า เขารู้สึกว่า ชอบ Everything มากกว่า
ก็ยังเป็น Everything
Everything ทางใจค่ะแต่ว่า Paradise ดีนะ Paradise เพลงมันฟังเรื่อยๆฟังเพลินๆใช
เป็นเพลงแบบชิลๆจะลุ่กขึ้นเต้นหรือฟังเฉยๆก็ได้
ใช่ แต่ว่า อยากดู MV Everything
อื ม ก็ยังคงเป็น Everything
อยากดู MV Everything โอ้ปล่อยท่ามาขนาดนี้แล้วค่ะอยากดู Everything MV นะ อยากดู Everything
อาจจะปล่อยออกมาตอนเที่ยงคืน แบบไม่บอกไม่กล่าว ภาวนาสิ
อยากได้ MV Everything Paradise ดี หรอ แต่เพลงอาจจะยังไม่ใช่ สำหรับนี่เท่าไหร่
มันจะตก
เพลงอาจจะไม่ใช่สำหรับนี่เท่าไหร่ รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นยังไงพูดออกมา
น่ารัก
อืมจบ
คือชอบเพลงนี้ไง
เออ
ใจเดียวทั้งใจ
อืม
เพราะว่ารู้อยู่แล้วเพลงที่มันไม่มี MV ก็อยากดูแหละแต่ก็คือไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีอยู่แล้ว
คือนี่คาดหวังเกินไป
เพราะรู้อยู่แล้วมันจะเป็นเพลงอะไรที่มี MV
แต่ว่าก็
แต่เธอไม่รู้เธอยังคิดว่าเป็น Everything
ฉันอยากดู Everything
เธอก็ออกเงินสร้าง MV ให้เขาสิ
มี10 บาท Paradise ดีนี่ก็ว่า Paradise ดีชอบชอบเหมือนกัน MV มันสดใสดีอะ สไตล์ Treasure
เหมาะกับหนุ่มสมบัติแบบน่ารักน่า
MV Paradise
มันมีความคล้ายๆเพลง
เพลง My Treasure ความรู้สึกนั้น
กับ ใช่ My Treasure กับ Beautiful
ใช่ใช่ My เออใช่ My Treasure กับ Beautiful เพลง Paradise เพลงนี้แนวนั้น
ฟีลแบบท้องฟ้ามีก้อนเมฆอยู่บนฟ้า
ใช่ใช่แล้วเพลงมันฟังสบาย
ใช่
จริง ดี หล่อค่ะ คำเดียวค่ะ ลูกชายหล่อ
ลูกหล่อมากแต่ลูก ว่าคนนี้ลูกจริงๆไม่มีเสียงในหัวแบบอื่น
ใคร
จ๋อง
จ๋อง ลูกจ๋องผมแดงกับมุเขาเรียกว่าอะไรผมสีอะไรนะ
มุก ผมเทาผมขาวอะ
เออนั่นแหละ Oh my god
ผมเงิน
so handsome เวอร์
จริง feel แบบพระเอกอนิเมะ feel โกโจสโตรุ
เอ้ย ถูกต้อง
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนวะโกโจอยู่ไหนโกโจ
นี่แหละ คลิป reaction เพลงใหม่ของ TREASURE นะคะ Paradise ก็จบแค่นี้นะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะไปดู MV ใหม่ของ TREASURE นะคะไปฟังเพลงใหม่นะคะไปช่วยกันปั่นวิวน้องๆนะเพลงดีมากๆเลยค่ะ MV ก็ดีมากๆเด็กแต่ละคนเก่งมากๆเลยค่ะแล้วก็ so handsome เวอร์ทุกคนต้องไปฟังนะคะใช่ไปดู
ไปดูกันเยอะ
MV กันเยอะๆคือมันดีอ่ะมันดีมาก Paradise
ๆมัน so จึ้ง
ใช่มัน so จึ้งมัน so สดใสมันแบบ
so good
เขาเรียกว่าอะไร feel
feel
ไหนนะ feel summer
เออแบบ summer
เออ feel summer feel เทวดาอยู่บนท้องฟ้า ก็อย่าลืมไปฟังกันนะคะถ้าเกิด ไม่รู้ <laughs> เขินอยู่
เกิด เกิดอะไร
เขินอยู่
ถ้าเกิดอะไรขึ้นล่ะ เป็นไร หยุด stop ฮึบ
ก็อยากบอกกันว่าอย่าลืมไปฟัง นะอยากให้ทุกคนไปฟังนะคะ ก็ จบแล้วนะบ๊ายบาย
하늘 가득한 별들도 나와 춤추는 바람도 꿈과 현실이 만난 곳 여긴 paradise.